สวัสดีครับ พบกับช่องบอสวัชรพงษ์ Channel นะครับ ผมบอสวัชรพงษ์นักข่าวอิสระครับผม คลิปนี้นะครับผมขอมาอัปเดตในเรื่องของข้อมูลล่าสุดนะครับ เรื่องของเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดทราบข้อมูลแล้วขอให้เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าหัวข้อข่าวกันเลยนะครับ ข่าวก็คือตอนนี้นะครับ ทางการคลังชี้มานะครับผม บอกว่าในเรื่องของการตรวจสอบผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรวจสอบใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าภายในอาทิตย์นี้จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผม ในส่วนของการตรวจสอบนะครับ ก็จะมีทั้งผู้ที่ไม่ผ่าน มีทั้งต้องแก้ไข แล้วก็มีทั้งผ่าน แล้วก็รอรับเงินโอนนะครับ ซึ่งการคลังนะครับชี้ออกมาแล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับตรวจสอบได้แล้วนะครับ ผู้ที่ผ่านมีทั้งหมด สี่จุดสอง ล้านคนนะครับ แล้วโอนไปแล้วนะครับ ทยอยจ่ายโอนเงินไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สามจุดสอง ล้านคน และเหลือทยอยโอนอีก หนึ่ง ล้านคนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายนะครับ คลังแจ้งว่าเป็นตัวเลขที่ ที่ผ่านตั้งแต่ช่วง สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์พิจารณานะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้คลังยังสรุปตัวเลขยังไม่แน่ชัดนะครับผม อันนี้ก็จะได้นำมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าคลังสรุปตัวเลขมาให้เพิ่มเติมได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้นะครับคลังสรุปตัวเลขมาเป็นทั้งหมด หกจุดสาม ล้านคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ที่อยู่ในกลุ่มของสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ อันนี้นะครับ อยากให้ท่านอดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางคลังชี้แจงแล้วนะครับ ว่าจะตรวจสอบให้เสร็จทั้งหมดนะครับ ภายในอาทิตย์นี้นะครับผม อันนี้ก็รอรุ้นกันนะครับ สถานะรอตรวจสอบนะครับ มีเปลี่ยนได้ทั้งหมด สาม สถานะนะครับผมก็คือได้ไม่ได้แล้วก็ต้องแก้ไขข้อมูลนะครับ อันนี้เน้นย้ำกันเลยนะครับ ได้ไม่ได้แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะครับสำหรับสถานะรอตรวจสอบนะครับ ไม่ใช่ว่าผลพิจารณาจะได้ทุกคนนะครับผม อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ในส่วนของกลุ่มผู้ที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม ทางคลังบอกว่าส่งไปแล้วนะครับ ประมาณ สี่ ล้านกว่าคนนะครับผม แต่ว่าที่ทางคลังนะครับ คัด คัดกรองนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หกจุดสาม ล้านคนนะครับผม ฉะนั้นก็เหลืออยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะครับ รีบดำเนินการด่วนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลังตรวจสอบนะครับ ทั้งหมดผู้ลงทะเบียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คลังจะรีบตรวจสอบคนที่แก้ไขข้อมูล แล้วก็คนที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โดยด่วนเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็น่าจะรู้ผลเร็วนะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์นี้ทยอยรู้ผล แล้วก็อาทิตย์หน้าอาจจะรู้ผลหมดนะครับผม อันนี้คือในส่วนของคลังชี้แจงนะครับ ให้คิดนะครับเวลามาตรฐานนะครับก็คืออย่างน้อยเจ็ดวันทำการนะครับผมให้ตรวจสอบเรื่อยๆนะครับสถานะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับผมตรวจสอบสถานะท่านเรื่อยๆนะครับผม ในส่วนของคลิปนะครับหลายๆคลิปที่ผมอัปเดตมานะครับมีผู้ที่มาเม้นนะครับบอกว่าสถานะตนเองเปลี่ยนจากรอตรวจสอบมาหลายท่านแล้วนะครับผมเปลี่ยนทั้งผิดหวังครับคือไม่ได้เปลี่ยนทั้งต้องแก้ไขข้อมูลครับแล้วก็เปลี่ยนทั้งต้องรอรับเงินโอนนะครับนั่นคือได้รับสิทธิ์ นะครับผมอันนี้ก็คือขอฝากไว้นะครับว่าสถานะรอตรวจสอบนะครับผมไม่ไม่ได้รอ จน ไม่รู้เรื่องเลยจน ไม่ได้ตรวจสอบเลยจน หมดหวังหมดแล้วก็เหมือนกับ สิ้นหวังไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมก็คือรอเวลาสักนิดนึงนะครับไหนๆก็รอมานานแล้วนะครับผมผมก็อยากจะให้กำลังใจนะครับ ในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับที่จะมีอัปเดตใน ส่วนต่อไปนะครับผมจะทำเป็นคลิปนะครับผมในเรื่องของการอัปเดต สำหรับในเรื่องของการโอนเงินนะครับผมทุกวันทำการนะครับคลังแจ้งว่าจะมีการโอนเงินทุกวันนะครับผมอันนี้ก็คืออยากให้เช็คบัญชีทุกๆวันนะครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วก็จะได้รับเงินโอนเร็วๆนี้นะครับผมในส่วนของสถานะก็เช็คทุกวันนะครับก็จะดีนะครับแล้วก็ผู้ที่ เป็นผู้ทบทวนสิทธิ์นะครับลงทบทวนสิทธิ์นะครับรีบดำเนินการด่วนนะครับผมจะได้รับคิวที่เร็วขึ้นนะครับผม ในส่วนของผู้ที่ ต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมรีบดำเนินการนะครับส่งข้อมูลให้ดีๆนะครับผมท่านอาจจะได้รับสิทธิ์แล้วก็ได้รับเงินโอนโดยเร็วนะครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ